สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับเรามาดูซีซั่นที่ ห้าสิบหก ครับซีซั่น Full Color สโมสรนะครับรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับผมมาดูคู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณบอลนะครับพบกับคุณน็อตนะฮะใครชนะเข้าไปชิงนะครับแล้วใช้ Full Color บาเยิร์นเหมือนกันเลยนะครับ Full Color บาเยิร์นของใครจะเจ๋งกว่ากันไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมน็อตจากคลับพรอสเปอร์ ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมแอดมินบอลจากคลับพอปเพอร์นะครับ ฝากเชียร์และให้กำลังใจด้วยนะครับ
มาดูฝั่ง Full Color บาเยิร์นมิวนิกของคุณน็อตก่อนนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับสามารถผสมผสานได้นักเตะทุกเวอร์ชันที่เคยเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกครับโอลิเวอร์คานเป็นผู้รักษาประตูครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์กับนิคลาสซูเล่นะครับแบ็กซ้ายบีเซนเต้ลิซาลาซูนะครับแบ็กขวาแบงจาแมงปาวามิดฟิลด์ตัวรับดาวิดแอบานะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนลีออนกอเลสกากับโลธามาเทอุสนะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกโทมัสมุลเลอร์คู่ศูนย์หน้านะครับก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยืนคู่กับคาวไฮลูมินิเก้นั่นเองนะครับ ทางด้าน Full Color บาเยิร์นมิวนิกของคุณบอลนะครับใช้แผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานแต่เป็น legend player นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นนิคลาสซูเล่กับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์แบ็กซ้ายลูคัสเอเนเดสครับแบ็กขวาแบงจาแมงปาวามิดฟิลด์ตัวรับโยชูคิมมิกนะครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายโรลอซาเน่ฝั่งขวาแซดนาบี้นะครับแล้วมีเจ้าหนูจามาโมเซล่านะครับตั้งเป็น เอส เอส นะฮะคู่สุน่าก็เหมือนกันนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยืนคู่กับลุงลุมครับคาวไฮลูมินิเก้นั่นเองนะครับค่า
Much anticipated game.
พลังทีมไม่เกิน สี่ พันสามร้อย
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
แข่งนัดเดียวจบ รู้เรื่องนะครับเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกของคุณน็อตเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อน
The car parks are full.
นะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีแดง
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station,
ฝั่งคุณบอล นะครับมากับชุดสีขาวเป็นโมเดลทีมเยือนของบาเยิร์นนะฮะ
and we expect every seat to be filled.
คุณบอลก็เคยเล่น BCL กับเรามาหลายซีซั่นแล้วนะฮะส่วนฝั่งคุณน็อตนี่เป็นซีซั่นแรก
An atmosphere of uh, great expectation and excitement.
ของเขานะครับแล้วก็ทะลุเข้ามาถึงรอบรองเลยนะฮะถือว่าน่าจะไม่ธรรมดายิงไกลลูกนี้แหมตรงตัวครับ
There's a pop!
เหมือนเป็นการทักทาย
And he's there to make a great save.
รุ่นพี่ครับเลวานดอฟสกี้
Lewandowski sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, <laughs> he just wasn't expecting it.
ทักทายว่าที่ ซี อี โอคนใหม่ ของ บาเยิร์น มิวนิกครับโอลิเวอร์คาร์นนะครับมีผลหนึ่งกรกฎาคมนี้นะฮะจะรับไม้ต่อจากลูมินิเก้นี่เลยครับ
And it's Lewandowski.
มาดูจังหวะของคุณบอลบ้างครับเลวานดอฟสกี้ลูมินิ เก้ speed และปั่นก้อย
And the finish!
ติดคนเสาแม่ทักทายทักทายฝั่งของคุณน็อตทักทายคานครับฝั่งของคุณบอลทักทายเสาครับ
Goretzka.
<laughs> ยังไม่ได้ประตูนะครับทักทาย คนละหนึ่งลูกนะครับ
And here's Lewandowski. Muller.
มาอีกแล้วครับคุณน็อตทักทายลูกนี้ จะทักทายหรือว่าจะเอาประตูไม่ทักแล้วครับเอาประตูเลยครับ
What a ball chance! Goal!
rising shot ของ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
เลวันดอฟสกี้เออ ไม่ใช่ครับลุงลุงครับ แม่คู่ศูนย์
They have a habit of making their presence felt.
หน้าที่ดีที่สุดนะ
And here we are, early stages.
ฮะในเกมนี้นะฮะถ้าว่า กันตามตรงก็
He struck one and he looks hungry for more.
มีสองคนนะครับ เลวันดอฟสกี้กับลูมินิเก้นะฮะยิง กดด้วยซ้ายติด
Just so calm under pressure.
rising shot ด้วยนะครับเสียบเสา เข้าไปเลยนี่โอลิเวอร์คาน
Well, I think that defence there, Gregor, were in good position and they had him where they wanted, yet
ถึงกับนั่ง ชันเข่า เลยนะครับ ดูว่าแทงตรงช่องเลย
He's worth the scoring position, but it didn't see him on.
ครับ ช่องมีนิดเดียวนะครับแต่บัง
It's really crafty business, that.
เหลี่ยมนิดนึงนะฮะแล้วรีบกดด้วยซ้ายครับดักหน้าดักหลังดักซ้ายดักขวาก็ไม่อยู่ครับเอาละครับมีประตูแรกเกิดขึ้นแล้วครับเป็นฝั่งบาเยิร์นมิวนิกของคุณน็อตครับหนึ่งประตูต่อ ศูนย์นาทีที่สิบ
Well, that has certainly made things interesting.
เอ็ดครับจากคาวไฮลูมินิเก้ครับ เอาแล้วตัดเกม ได้อีกแล้วครับ
That is as far as they're going to go.
ได้ต่อเนื่องฮะลูมินิเก้บางพลิกเหลี่ยม รอจังหวะ เพื่อนเชื่อมครับฝากไว้มุลเลอร์ยัดเข้าไปข้างหน้าเลวันดอฟสกี้เอาละครับไม่ผ่าน ติดบาวเออร์ครับเป็นจังหวะของคุณบอลบ้างครับลูมินิเก้ฝั่งนี้ก็มีติดอัดเบคเคนบาวเออร์ครับอืมนาบี้ไปแย่งมาได้คืนครับได้บุกต่อครับคุณบอล
Gnabry drives it forward. Kimmich.
คิมิกมาทางซ้ายเนี่ยซาเน่ฮะคืนไปที่
Sané.
คิมิก
Hardly anything between the sides.
เคาะกันสั้นๆกลางสนามครับ
And the score is one nil.
รอช่องรอจังหวะรอเพื่อนขยับครับแทงไปคิมมิกซัดเลยติดบล็อกฉลับมีใครหรือไม่ไม่มีฮะมงมาเข้าทางเลวันดอฟสกี้กอเลสกาขอแล้วครับยกมือขอมาที่ลูมินิเก้วิ่งเป็นหน้ากระดานมา
Oh, shooting chance! Goretzka.
สองสาม คนครับกอเลสกาพลิกเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ดีฮะติดปาวา
And it's Goretzka. Alaba does well to read it and intercepts.
ปาวาจะ เล่นเร็วจะให้โมเซล่าครับก็ไม่ผ่านเหมือนกัน ยี่สิบนาทีผ่านครับหนึ่งลูกเป็นของคุณน็อต เอาแล้วไปขโมยได้ครับลุงลุมโมเซล่าเบิ้ลต่อมาเลวันดอฟสกี้อ้า
Is it in?
เข้าประตูไปแล้ว ครับ
Yes, it's an own goal.
เป็นการทำเข้าประตูตัวเองครับโอ้โชคร้ายครับแบ
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, and I
งจามินปาวา ครับแม่จะ ส่งคืนโอลิเวอร์ คานแล้วโอลิเวอร์คานวิ่งสวนกันขึ้นมาครับไม่เข้าใจกันนะบอลไหลเข้าประตูไปเลยฮะ
suppose it can happen to anyone.
ดูครับจิ้มต่อแล้วโอ้โหมาดักเลวันดอฟสกี้นะครับพอดักได้เหมือนจะสกัดบอลหรือว่าจะส่งคืนโอลิเวอร์คานเนี่ยนะฮะแต่ว่าคานไม่ได้อยู่ตำแหน่งตรงนั้นดูครับ กระแทกกระแทกกับเลวานนะแล้วเหลี่ยมโดนบอลไปด้วยเนี่ยเข้าไปทั้งคนทั้งบอลเลยครับโอลิเวอร์คานทำเต็มที่แล้วครับไม่ต้องเสียใจไปนะ <laughs> หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเป็น own goal ของแบงเจแมงปาวาครับ นาทีที่ยี่สิบ
Well, who saw that coming?
สองแหมประตูแรก
It has certainly made things interesting.
นาทีที่สิบเอ็ดนะครับประตูที่สองนาทีที่ ยี่สิบสองครับ
Well, that's something you don't expect at a match like this, but
ประตูที่ สามจะเป็นนาทีที่สามสิบสามหรือเปล่าครับมาดูกัน
I guess you have to take whatever way it comes, and, and very gratefully.
เลวันดอฟสกี้ลูมินิเก้ มูเซล่าจ่ายติด เอเนเดสยังได้อยู่ที่ซาเน่จิ้มต่อติดเบคเคนบาวเออร์
Oh, well defended. That had to be done.
เขี่ยออกมาให้พ้นเขตอันตรายครับ บอลมาถึงมาติอุสจิ้มต่อไปที่
Matthäus.
ลูมินิเก้ครับเลวันดอฟสกี้
Lewandowski.
มุลเลอร์ยังไม่เติมขึ้นมาครับเล่นกันสองคนแล้วเสียจังหวะไปสะดุดไปนิดนึงครับเสียบอลไปอีกครั้งหนึ่ง
Taha.
บอลเป็นของคุณบอลครับนะพี่
And now the breakaway.
ลูมินิเก้พลิกจ่ายติดอาราบาเอาละ
Questions were asked,
เป็นบอลของคุณน็อตครับ
and he's given the answers.
ตัดกันไปตัดกันมาครับ รอจังหวะจะให้ซ้ายไม่ให้ครับพลิกเปลี่ยนใจกลับมาก็ฉลับแล้วเสียบอลไปฮะมูเซล่าเลวันดอฟสกี้หาจังหวะหาช่องเลวันดอฟสกี้ไม่ถึงอีกอะแม่เล่นกันสองคนครับลูมินิเก้ฝั่งเจ้าหนูเจ้ามามูเซล่าของคุณบอลเนี่ยตำแหน่งหลักเป็น
Lewandowski.
เอ เอ็ม เอฟ นะฮะตันเก้าสิบเก้าแต่ว่าคุณบอลตั้งเป็น เอส เอส นะครับ
Timely intervention.
ตามแท็กติกตามแผนแล้วครับ สามสิบสอง
Matthäus.
นาทีครับ จะเข้าสู่นาทีที่สามสิบสามจะมีประตูที่สามหรือเปล่าครับอ่ะไม่น่าจะได้แล้วครับไม่ทันแล้วฮะ
Now it's Lewandowski.
<laughs> เลวันดอฟสกี้มูลเลอร์เล่นเป็นสามเหลี่ยมครับ
Muller. Now it's Lewandowski.
เลวันดอฟสกี้มูลเลอร์ยิงลูกนี้ติดเซฟหรือว่าคานครับแม่
Oh, that's a
โอ้ยังติดเซฟครับ
Well, you can't ask for much more than that.
คือ ฝั่งเกมรับเนี่ยก็ไม่เข้า
A difficult moment he simply had to deal with.
พวดนะฮะคุมโซน นิ่งอยู่นะครับ ค่อยๆชิงกินแดนมาชิงกินแดนมาทีละนิดทีละนิดนะฮะถ้ามีช่องก็แทงครับถ้าไม่มีช่องก็ส่องไกลแบบนี้นะครับ อย่างดีที่ไปติดเซฟโอลิเวอร์คานครับยังได้ลูกเตะมุมครับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์เปิดโค้งเข้าไปเอนันเดสมงไม่ถึงฮะมีตัวเคลียร์ออกมาแถวสองอาราบาได้ซัดเลยง้างเต็มข้อเลยซัดเลย ติดเท้าซ้ายของโอลิเวอร์คานครับ แม่มันกดยิงไปแล้วนะดูครับมงตั้งชงมาครับแล้วพลิกตัววิ่งตามบอลแล้วมีซูเล่ตัวใหญ่ๆนะขวางอยู่นะครับอาราบาก็เลยต้อง ยิงไปแล้วอ่ะต้องยิงนะฮะต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังติดขาโอลิเวอร์คานครับ เป็นลูกเตะมุมของคุณน็อตอีกครั้งหนึ่งครับ เปลี่ยนสลับฝั่งนะครับแล้วก็ใช้เท้าซ้ายของอาราบา เพื่อให้เปิดโค้งเข้าหาประตูเลวันดอฟสกี้แทงมาเต็มที่เลยครับแล้วก็โขกลงพื้นสองประตูต่อหนึ่งครับ ฝั่งของคุณน็อตได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับนาทีที่สามสิบหกนะฮะ เปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายได้ผลนะครับหลายคนเนี่ยใช้ เอ่อ คนเตะมุมเป็นเท้าซ้ายนะครับเวลาเตะมุมด้านฝั่งนี้นะหลายคนถนัดแบบนั้นนะครับ เวลาวาดมือเนี่ยมันจะง่ายกว่านะเพราะมันจะวาดเป็นจากซ้ายไปขวานะครับมันจะถนัดกว่านะฮะสังเกตไหมฮะ ถ้าเกิดเราถนัดมือขวานะเนี่ยเป็นเท้าซ้ายแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเมสซี่นะอาราบานะครับก็จะเปิดโค้งแบบนี้มันจะวาดแล้วก็มีความแม่นยำมากกว่านะครับหลายคนเชื่อแบบนั้นนะบางคนเล่นยิงฟรีคิกเนี่ยถนัดเท้าซ้ายมากกว่าด้วยซ้ำนะฮะ <laughs> บางคนบอกยิงฟรีคิกเท้าขวาไม่ถนัดนะฮะ เอาใช่ไปติดส้นเท้าพวกเดียวกันเองครับยังมงชงมาได้อยู่ครับมุลเลอร์พลิกครับจะเปลี่ยนไปทางซ้ายแต่ว่ามาทางขวาดีกว่าลูมินิเก้พลิก มาถึงอุสเติมขึ้นมาแทงแล้วยิงตามน้ำโอลิเวอร์คานเซฟมุลเลอร์ซ้ำอีกทีเซฟได้ครับแม่ โอ้เซฟอุตลุดเลยครับโอลิเวอร์คาน ยิงตรงตัวด้วยนะฮะจังหวะนี้ ดูครับแทงคือลูมินิเก้ครับแล้วซัดเลยมุมแคบด้วยนะครับติดเซฟแล้วมุมมันก็ยังแคบอยู่นะครับก็ติดเซฟอีกทีนึงฮะ ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ จะเปลี่ยนเป็นอาราบาเหมือนเดิมนะฮะดูฮะเปลี่ยนเป็นอาราบาครับแล้วฟิตหัวเขียวเลยครับอาราบา ถึงแม้ว่าจะเป็น base player นะครับฝั่งของคุณน็อต อ้าวแต่ว่าจังหวะนี้ใช้เป็นลูกสูตรเลยครับหัวกะโหลกแล้วชงมง คือเหมือนตั้งใจจะไปที่เสาสองหรือเปล่าครับแต่บอลมันไม่มีน้ำหนักนะครับมันก็เลยมาแค่อยู่ตรงนั้นนะฮะไม่ได้ไปที่จุดนัดพบครับ เอาละฮะคุณบอลทำเกมลุกขึ้นมาบ้างครับเหลือสองนาทีในช่วงครึ่งแรก ยังไม่รวมช่วงทดเจ็บนะครับ บอลมาถึงเลวันดอฟสกี้เล่นกับซาเน่ติดปาวานะครับสกัดได้ฮะฝั่งคุณน็อต อาราบาจ่ายยาวๆลูมินิเก้พลิกครับฝากไว้ที่เลวานครึ่งดึงรอจังหวะหนึ่งจังหวะ รอจังหวะไม่มีใครเข้ายังไกลไปแล้วยิงลูกนี้แหมก็เกือบเหมือนกันครับ บอลวิถีบอลมันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
Shave and the last action of the first half.
ได้ลุ้นเหมือนกันนะฮะเท้า ซ้ายของลูมินิเก้เนี่ยยิงได้ทั้งสอง
Well, the team still separated by one goal, but it should be very different.
เท้าอยู่แล้วนะครับ หมดครึ่งแรกครับ สองประตูต่อหนึ่งคุณน็อต ของบอล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
Look, the standout moment of the first half was obviously the own goal, but the current scoreline more than makes up for it.
นะฮะ มีโอกาสยิงเยอะ กว่านะครับแล้วตอน นี้สกอร์ก็นำ อยู่ด้วยหนึ่งลูกนะครับสองประตู ต่อหนึ่ง ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับการ ลงแข่งขัน
Very little in it.
BCL ครั้งแรกของคุณน็อตนะครับ
The score at half-time is two goals to one.
อ่ะ ต้องมาดูกันอีก สี่สิบห้า นาทีนะครับดูเหมือนว่าทั้งสองฝั่งยังไม่มีการเปลี่ยนตัว
That gets things going for the second half.
สำรองนะฮะเล่นชุดเดิมกันหมดเลยนะฮะจังหวะนี้แทงแล้วลูมินิ เก้เฟก
Gets on the end of it.
หนึ่งทีแล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับ
He's had a shot!
เอาละครับคุณบอลตีเสมอได้แล้วจาก
Goal!
ข่าวไฮลูมินิ
Oh, listen, the writing was on the wall.
เก้ครับนาที
It looked like this was going to happen, and
ที่สี่สิบ หกครับจากจังหวะ เคลียร์นี่นะครับ
it has.
เดี๋ยวดูจังหวะ แรกนะครับแทงไป
And that is about as cool as they come.
ลูกนี้แล้ว เฟกหนึ่งที
He picked his spot expertly.
เฟกด้วยแล้วก็โยกไปทางขวา นะครับเข้ามุมแคบมุม
Now that's what I call finishing, right in the corner.
นั้นน่ะยิงไปเลียดๆนะครับโอลิเวอร์คาร์ล้มตัว
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ไม่ทัน ดูฮะแทงลูกนี้มา ตามนัดครับ
That's a cracking goal.
คนที่วิ่งตามมาเหมือนจะเป็นมุลเลอร์นะครับ วิ่งตามลงมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวที่เกมรับดีอยู่แล้วนะครับแล้วแทงทะลุช่องแบบนี้เนี่ย แม่ดักยากเหมือนกันนะครับเอาละครับ กลับมา เท่ากันใหม่
Quite a thriller this one's become.
ครับสองประตูต่อสอง
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show.
เวลายังมีอีกเยอะ ครับ ออกหัวออกก้อย ได้หมดฮะใครจะเข้าไป ชิงชนะเลิศ ลูมินิ เก้หลอจังหวะพลิกเข้าซ้ายแล้วซัด
It could go either way. Shapes to shoot!
ติดมือแล้วว่าคานอีกแล้ว แม่ไม่
Oh, the keeper's done ever so well.
ว่าคานฝั่งไหนก็โดนชนคานตลอดครับ
Oh, that's a sparkling save.
ติดคานตลอด
Absolutely sparkling.
ฝั่งนู้นก็คานฝั่งนี้ก็คาน
His reflexes were ultra sharp.
ซัดด้วยซ้ายก็ติดคานครับติดมือของคานนะ บางทีก็ติดเสาบางทีก็ติดคานครับ <laughs> ยังได้เตะมุมครับเบคเคนบาวเออร์ถ้าฝั่งนี้จะใช้เป็นเบคเคนบาวเออร์นะฮะใช้เป็นเท้าขวาแล้วเรียกเพื่อนมา ดึงตัวรับฝั่งตรงข้ามออกมาหนึ่งคนแล้วเปิดโค้งเข้าไปโฉมมาทั้งตัวเลยครับแต่ว่าแหมโดนเหนียวกลางอากาศด้วยนะครับ
Gnabry.
เป็นจังหวะของคุณบอลจะได้สวนโอ้บอลไม่ถึงครับติดอาราบาอาราบาจะฝืนไปเอง
And it's Goretzka.
มาที่กอเลสกาครับเป็นตัวตั้ง ตอกส้นคืนมาที่อาราบาตรงนี้มีโล่งครับ
Goretzka.
กอเลสกาลีซาลา ซูเติมขึ้นมาสูงครับ
And here's Goretzka.
กอเลสกาจะงัดเข้าไปไม่ถึงมุลเลอร์ครับอ่ะ
It's a brilliant interception.
เป็นจังหวะของคุณบอลครับได้สวนนะวาง
Breaks on here.
ยาวบ้างครับ
Hoists it high. Oh, well intercepted.
เปลี่ยนชิปลูกนี้ไม่ ถึงติดเอเนเดสแหมเลวันดอฟสกี้พยายามที่จะมาดักข้างหน้านะครับแต่ว่า
Really alert to the danger. Pavard.
บางทีต้องระวังให้ดีนะฮะจังหวะกองหลังเราครองบอลได้บอลอยู่เนี่ยกองหน้าบางคนก็อาจจะบังคับมาดักรอบอลไว้นะ
Mateus.
ครับมันขึ้นอยู่กับ
Tries to get it forward quickly.
จิตวิทยาอ้าว เสียบแบบนี้
That's a foul, no two ways about it.
โอ้ย ผู้ตัดสินว่ายังไงครับพี่ โลนหนึ่งเหลืองครับนิกลาซูเล่ใบเหลืองใบแรกของเกมนี้ครับ
And that's going to be a booking.
เสียบจากด้านหลังครับ เหมือนจะตัด <laughs> ลูมินิเก้ลุงลุมครับคือมันก็อยู่ตรงบอลด้วยนะฮะโดนทั้งบอลทั้งคนแล้วครับแต่ว่าคนเนี่ยลานบินเลยนะกวาดลานบินครับ <laughs> โดนเหลืองไปครับ ฟรีคิกวิธีนี้ต้องเล่นสั้นๆแล้วครับปาวา
Pavard.
อาราบาเอาจะตัก
Alaba
ใครๆแล้วครับนั่น
looks to dink one in.
<laughs> ไม่เข้าใจกันครับเสียบอลไปแล้วอ่าแต่ยังมีตัววิ่งเติมขึ้นมาครับลิซ่าลาซูเลวันดอฟสกี้พลิกแล้วเลวันกดลูกนี้เรียบร้อยครับสาม
Surely a shot. Lewandowski!
ประตูต่อสองโอ้โห
It's in! And they're back in front.
เหมือนจะ ป้องกันได้แล้วนะครับฝั่งของคุณบอลแต่ว่ามีลิซ่าลาซูครับหนุนเติมขึ้นมา speed มาพอดีนะฮะเก็บบอลได้แล้ว
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
ยัดเข้าไป สุดท้ายตัวจบเป็นเป็นเลวันดอฟสกี้เลยครับ
Well, you know, sometimes a Pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
ดูฮะ ลิ ซาลาซู speed ขึ้น มา speed บอลขึ้นมา แล้วยัดไปที่เลวานพลิกแล้วยิงเลย
that was a good example. Great contact, and
ครับ
the keeper had very little chance.
โอ้โมโหใหญ่เลยฮะเบคเคนบาวเออร์นะครับ คือก็เป็น หน้าที่ของแบงเจแมงปาวาแล้วครับตรงนั้น บอลมันไหลไปเป็นใจลิซ่าลาซูด้วยนะครับเอาละครับคุณน็อตขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นฝ่ายขึ้นนำตลอดเลยนะครับจาก หนึ่งศูนย์ และโดนตีเสมอ
Well, this is what we've been waiting for.
หนึ่งหนึ่ง นะ ฮะ สองหนึ่ง ก็โดนตีเสมอ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
สองสอง ตอนนี้ ขึ้นนำอีกครั้งครับสามสอง คุณ บอลจะตีเสมออีกแล้ว
he's always the number one contender.
ครับเลวันดอฟสกี้นั่นแหละครับโอ้โห
Going for goal!
สามประตูต่อสามครับได้ประตูจากลูกเขี่ยอีกแล้วครับ เลวันดอฟส กี้ครับลูกนี้
Uh, given such an open invitation, he was always going to shoot.
เขี่ยแล้วชิ่งกันมา เนี่ยแหม
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
ป้องกันจังหวะเขี่ยบอลไม่ได้ครับน็อต ดูฮะ แทงมา เลือกครับ
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price.
ตัวเซนเตอร์ ของ คุณน็อต หนุนขึ้นพอดี นะครับ
They deserved to.
ก็เป็นเบคเคนบาวเออร์กับ ลูคัสเอเนเนสนะครับดูฮะตวัด แทงตรงช่องมานะครับโอลิเวอร์คาร์นี่ตกใจเลยนะฮะ ยิงเลือกได้เลยนะครับโล่งๆไม่มีใครประกบไม่มีใครอยู่ตรงใกล้ๆเลยนะฮะเลวาน เอาละครับ คุณน็อตยิงหนีคุณบอลก็ยิงตามครับ กลับมาเท่ากันสามประตูต่อสามอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่ให้ห่างไปมากกว่านี้ฮะ ต้องหยุดเกมนะครับเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบกว่านาทีนะฮะ ฝั่งของคุณน็อตนะครับส่ง super sub อย่างจิวานี่อัลแบร์ลงมานะครับ แล้วก็ถอดโทมัสมูลเลอร์ออกไปนะครับส่งคิงซิลี่โคมองลงมานะฮะดึงลูมินิเก้ลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็หนุนโคมองขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้านะครับคู่กับเลวันดอฟสกี้นะฮะเปลี่ยนสองตัวนะครับ เหลือโควต้าไว้หนึ่งโควต้านะครับ ในช่วงท้ายเกมเผื่อมีอะไรฉุกเฉินโดนใบเหลืองใบแดงหรือว่าอาจจะมีการต่อ เวลา พิเศษออกไปถ้าเกิดเกมยืดนะครับ stamina นักเตะ
Time for a change in personnel. It's going to be a double change then.
บางคนก็อาจจะหมดนะฮะเผื่อโควต้าไว้หนึ่งคนครับฝั่งของคุณน็อต
This is quite a battle.
อ่า คุณบอลไม่เปลี่ยนตัวสำรองเลยนะครับ
Oh, I think the coach will really be annoyed with that.
ตัดได้นะครับ
The players were still thinking about their goal
เบคเคนบาวเออร์ ใช้ผู้เล่นตัวจริง สิบเอ็ดตัวจริงชุดเดิมเลยนะครับโคมอง
and just got caught napping.
เอลแบร์รอจังหวะคืนโคมองยังไปเอามาได้แล้วกดด้วยซ้ายครับเสียบใต้คานยิงหนีอีกแล้วครับคุณน็อต
Coman has a hit! He scores!
สี่ประตู
And they've got their lead back.
ต่อสาม ทีนี้คุณบอลจะตีเสมอได้อีกหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูกันครับ โอ้
That's no fluke, it's what he was there for.
เป็น super sub จริงๆฮะจิมินี่เอลแบร์ ครับ
Well, for me, that's just pure predatory brilliance.
ดูฮะบอลทะลักแล้วไป บอล มันเป็นใจฮะ
It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
โคมองพยายามที่จะ speed บอล ขึ้นไปนะฮะ ดึงบอลขึ้นไป เล่นต่อเพื่อจะเข้าไปยิงนะครับแต่ว่าไปชนกับซูเล่แล้วบอลไปทะลักนะครับบาวเออร์ก็เสียหลัก
Fantastic. Well, it's an inspired substitution.
ไปแล้วไปเข้าทาง
Terrific move by the boss. Well, the instructions from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
จิโอวานี่เอลแบร์พอดี ครับ กดด้วยซ้ายเสียบใต้คาน ไปเลยครับสี่ประตู ต่อสามครับขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งคุณบอลจะตามได้อีกหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูจังหวะ
Mission accomplished.
เคลียร์นี่นะครับอันตรายนะฮะต้องระวัง
So we have a breakthrough.
ให้ดีมูเซ
Now how will things develop from here?
ล่า เลวันดอฟสกี้
Has a pop!
เลียมวินิเก้
Oh, taken with Style!
ได้ประตูจากลูก เขี่ยสาม
Well, that's something that'll make the manager proud because they've dug in deep then and they've got their leveller.
ลูกแล้วครับ โอ้ เป็นลูมินิเก้คน เดิมครับ อะไรกันเนี่ยคู่นี้ โอ้คุณน็อตยิงได้หนึ่งศูนย์คุณบอลตีเป็นหนึ่งหนึ่ง
Oh, beautifully dispatched.
คุณน็อต
There was no reaching that.
หนีไปสองหนึ่งคุณ บอลตามมาสอง
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
สองคุณน็อต ยิงหนี สามสองคุณบอลก็ตีมาเป็นสามสามจาก
There was real venom in the strike and,
ลูกเขี่ยนะฮะ
and clear composure from the placement.
โอ้โหแล้วนี่ สี่สาม นะครับแล้วก็ตีเสมอเป็น สี่สี่ จากลูกเขี่ยได้ประตูจากลูกเขี่ยแล้วชิงไหลแบบนี้สามลูกติดครับ โอ้โหป้องกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะคุณน็อต ยิงมาได้ก็เสียประตูจากลูกเขี่ยแล้วครับ กลับมาเท่ากันอีกแล้วครับสี่ประตูต่อสี่แต่ที่สำคัญเนี่ยเวลามันลดน้อยลง ไปเรื่อยๆนะครับเหลือ
So all square and not for the first time.
ยี่สิบห้านาทีฮะ จะเอาบ้างฮะ ลูกเขี่ยไม่ได้นะครับ
Yeah, it's always in. Coman is fouled.
แต่ยังดีที่โดนตัดฟาวล์กลางสนามนะครับเป็นจังหวะได้เปรียบแล้วเดี๋ยวได้เล่นฟรีคิกต่อนะครับ ก็เป็นกลยุทธ์กลเม็ดเทคนิคของแต่ละคนแล้วครับตรงไหนได้เปรียบตรงนั้นก็ ก็ต้องโฟกัสตรงนั้นนะฮะถนัดตรงไหนก็ต้องเล่นเน้นตรงนั้นแหละครับ ลิซ่าลาซูกอเลสกามีช่องแต่ไม่ลองครับลิซ่าลาซูเปิดด้วยซ้ายฉลับครับเป็นบอล
And it's Goretzka.
ของคุณบอล
Gnabry plays it forward.
คุณบอลเป็นผู้ตามตลอดนะ ฮะถ้าเกิด
Very well to intervene.
เป็นฝั่งผู้นำบ้างเนี่ยเอาละความกดดันก็จะกลับไปที่คุณน็อตนะครับแต่จังหวะนี้คุณน็อตได้บุกครับเอลแบร์รอจังหวะโคมองโคมองจะคืนเอล
Coman.
แบร์ก็ติดเบคเคนบาว
And he's there to cut it out.
เออร์ครับรู้ทันนะฮะ เหลือยี่สิบนาทีครับ ซาเน่ปั่นก้อยยาวๆลูมินิเก้ไม่ถึงฮะบอลฉลับแต่ก็ยัง
It's into a dangerous position.
เป็นบอลของคุณ
And they've got it back as soon as they gave it away.
บอลครับ โมเซล่ามาที่ซาเน่ยัดไปเลวันดอฟสกี้แทงลูกนี้ไม่ได้ครับบาวเออร์รอจังหวะอยู่แล้วครับ
Now it's Lewandowski. Pavard.
เป็นบอลของคุณน็อตบ้างฮะจ่ายยาวๆเอลแบร์มงเช็ดไปที่โคมองคืนมาที่เอลแบร์รอจังหวะวันทู
Hoists it forward.
โอ้ยจ่ายลงหน้าไป
Schuler gets into the right position to intercept.
นิดนึงครับติดซูเล่ เป็นบอลของคุณบอลครับเหลือสิบห้านาทีเนี่ยต่างฝ่ายต่างเน้นเลยฮะ
Kimmich.
ต่างฝ่ายต่างระมัดระวังนะครับไม่อยากพลาดนะฮะ
Schuler.
ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับเลวันดอฟสกี้นาปี้เบิร์นไปลูมินิเก้พลิกจะตวัดคืนเข้าไปด้านในก็ฉลับ
And here's Lewandowski.
ไม่มีตัวเก็บครับฝั่งคุณบอลบอลมาถึงเอลแบร์มาเก็บได้ครับ
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
แล้วตั้งที่ กอเลสกาแหมจะจ่ายก็
This game could yet yield a winner.
แล้วตอนนี้ กลายเป็นบอลของคุณบอลครับคุณบอลได้ทำเกมรุกกดดันคุณน็อตบ้างครับในช่วงท้ายเกม คิมิก ซาเน่ค่อยๆประเคาะประคองแล้วก็ค่อยๆต่อบอลนะฮะรอดู
Sané. Hernandez. He's looking to win it here.
เชิง รอดูช่องนะครับ
And here's Sané.
ไม่มีช่องก็ยังไม่เสี่ยงนะครับเอเนเดสขึงไว้ฮะ
It's Sané.
ซาเน่ ไง ลูกนี้เอเนเดส
Dinks one in.
ตวัดเข้ามา
Heave to the back post.
บอลไม่ออกเลยครับบาวเออร์มงเคลียร์ มาถึงเอลแบร์เก็บบอลได้หรือ
No messing about, just bludgeoned away.
เปล่าแต่ว่ามีการ ฟาวเกิดขึ้นแล้วครับ
That a foul? Yes, the uh, referee's given it.
ไปทำ ฟาวเขานะครับเอลแบร์ คุณบอลก็ได้บุกต่อแล้วครับแบบนี้ ดูครับเอลแบร์ย้อนมาจะ ลงมาเก็บบอลแล้วครับ แต่ว่าไปปะทะผู้เล่นของคุณบอลแล้วก็เหลี่ยมไม่ดีเสียจังหวะฟาวไปนะครับ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้คุณบอลได้กดดันคุณน็อตต่อเนื่องเลยครับในช่วงท้ายเกมแต่ว่าตัด ได้ฮะจังหวะนี้โคมองโอเอเนเดสมาดักข้างหน้า
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ฮะ ให้ เอ ไอเข้าไปแย่งครับส่วนตัวบังคับอยู่ที่เอเนเดสมาดักข้างหน้าโคมองรู้ทันลูกนี้กดเตลแบร์ห้าประตู
Shot a goal! Goal!
ต่อ สี่ครับ
And you can't but admire that from a player From whom we expect to come to the fore at crucial, crucial moments.
โอ้โห ก็พยายามส วิสตัวนะฮะจังหวะเกมรับของคุณ บอลนะครับ จากแบ็กซ้ายเอเน
Doing it, however, is another matter, and his influence just grows and grows.
เดสนะครับ คุมโค มองอยู่นะครับแล้วบังคับเอเนเดสมารอดักด้านในให้ซูเล่
Simplicity itself.
ไปบีบนะฮะซูเล่ เนี่ยเป็น เอไอนะครับกด
Look, the goal was well manufactured, but the striker probably can't believe he's been given that much space in the penalty area.
บังคับสองคน พร้อมกันนะฮะ มันจะต้องมีการสลับ ตำแหน่งแบบนี้นะครับทำให้มีช่องอยู่ นิดนึงนะฮะ
He wasn't going to miss.
พอเห็นตรงนั้นแล้วเนี่ยคุณน็อตใส่เลยฮะวิ่งเข้าใส่เลยนะครับเป็นจังหวะที่เอเนเดสเข้าไปด้านในก็ดักไม่ทันแล้วนะครับ แล้วจ่ายเข้ามาให้กับเชวินี่เอลแบร์ครับเป็น super sub นะครับ แม่ยิงสองลูกครับลงมาเป็นตัวสำรองโอ้โหและตอนนี้คุณน็อตขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะ ห้าประตูต่อสี่ครับทีนี้คุณบอลจะ ตีเสมอได้อีกหรือเปล่าครับเปลี่ยนแท็กติกนะฮะตอนนี้ต้องตั้งเป็น ดี เอ็ม เอฟ แล้วครับ เพื่อไม่ให้เสียจังหวะลูกเคลียร์อีกนะฮะ จะทำได้ หรือเปล่าครับมาดูจังหวะเคลียร์
Well, this is what we've been waiting for.
บอลครับคิมิก
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
โมเซลล่า ใจเต้นตื่นเต้นไป ด้วยครับลูมินิเกตแทงลูกนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้อ้าวอย่างดีที่สะดุด
bang.
ครับถ้าไม่
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation, and it needs to be any time now, really.
สะดุดนี่อาจจะมีอีกหนึ่งตุง ครับ เอาแล้ว ครับ โอ้แล้วเวลากำลังจะครบเก้าสิบนาทีฮะ ป้องกันจังหวะการเคลียร์บอลได้ก็ใจหายใจชื้นไป เลยนะครับตอนนี้
Get the pass he's looking for.
ใจหายใจชื้นเดี๋ยวได้ไม่ใช่ใจหายครับ หายใจชื้นขึ้นนะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้ครับ อ่าแล้วตัดเกมได้อีกแล้วครับ
Deep into stoppage time.
บอลเป็นใจคุณน็อตแล้วครับตอนนี้
Just a few more moments for them to hang on.
ทดเวลาห้า นาทีก็ตามครับแต่ว่าตอนนี้บอลบุกเป็นของคุณน็อตนะครับโคมองเข้าซ้ายยังไม่ยิงฮะย้อนมาที่อาราบาหลาย
Coman. Alaba.
คืนมาที่โคมองป้ายแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟ
It has got goes for goal!
อลิเวอร์คานครับแม่ไม่ได้ประตูตอกฝาโลงครับ
And the ball's come out! Gnabry.
หมดเวลา การแข่งขัน
And the referee brings it to a close.
ครับแม่ก็
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
<laughs> ยิงหนียิง ตามยิงหนียิงตามกันทุก ลูกเลยนะครับสุดท้าย ต้องมีผู้ชนะนะ
Just one between them.
ครับ คุณน็อตมีโอกาสยิงไปสิบสี่ครั้งเข้ากรอบสิบสามครั้งเป็นประตูห้าครั้งนั่นหมายความว่าโอลิเวอร์คานเซฟได้แปดครั้งครับสุดท้ายนะครับคุณน็อตผ่านคุณบอลไปได้นะครับเข้าทะลุไปชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกนะครับนี่เป็นการลงแข่งขันครั้งแรกของเขาแล้วก็เข้าไปถึงนัดชิงเลยนะสุดยอดครับโอเคนะครับส่วนคุณบอลก็สุดยอดเช่นกันครับเข้ามาถึงรอบรองเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ